สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมเอา King Tiger Capture มาให้ได้ชมกัน ซึ่งช่วงนี้ก็จะได้เห็นมันบ่อยมากๆนะ เพราะว่ามันมีอีเวนต์ฮาโลวีนแล้วก็ได้จากอีเวนต์ด้วยนะครับ ก็อีเวนต์ก็ กิจกรรมมันมันไม่ได้ยากอะไรนะครับทำไปเรื่อยๆก็ก็จะได้รถฟรีคันนี้เป็น Heavy Tank Tier เจ็ด จากอเมริกานะครับ ก็คือเป็น Tiger ทู นั่นแหละ แล้วอเมริกาก็ยึดได้นะครับ ก็เลย อ่าเป็นกลายเป็นสัญชาติอเมริกาไป ในเกมนี้นะครับ ส่งมาโดยเทลคุง ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ เทลคุงทีวี ผมเรียกว่าเทลคุงแล้วกันนะครับ มากับเพื่อนด้วยเป็น King Tiger ทั้งสองคันเลย อยู่ในห้อง tier หก tier เจ็ดนะครับ แล้วก็มีจอนกันข้างละสองคัน ซึ่งเปิดเกมมานี่เทลคุงอาจจะเครื่องอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าเปิดมาปุ๊บนี่คือเพื่อนวิ่งกันไปหมดแล้ว แล้วก็เทลคุงวิ่งเข้ามาเล่นในเมือง เป็น map ที่ต้องชิงธงของเขานะครับ ด้านหน้าเห็นเป็น King Tiger ด้วยกันยิงเข้าไปก็ยังยิงไม่เข้าครับ แล้วก็โดนสวนเข้ามาครับ ยังไม่เสียเลือดแต่ว่า track ขาดนะครับ เขาทำ side scrape ก็ซัดเข้าไปที่เพจล่างครับ สองร้อยสี่สิบหก นะครับ มีจอนด้วยนะ จอนยิงเข้ามา มีจอนอยู่สองคันครับ มีจอนอยู่สองคันในเกมนี้เป็นจอนของ tier หกแล้วก็ tier เจ็ดอย่างละคันนะครับ เป็นธงของเขานะ ซึ่งทาง ฝั่งของเทลคุงนี่ต้องเข้ามายึดธงนะครับ ก็ตอนนี้ได้เวลาบวกเต็มตัวแล้วครับ เพราะว่าเครื่องสตาร์ทติดแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้มี อี บี อาร์ Hot แม่ snap โดนด้วยนะครับ โอ้โห อย่างคมเลยบอกเลย อย่างคมแต่ว่ามีใช้หกสี่ยิงลูกทองเข้ามายังบล็อกได้อยู่ครับ ค่อนข้างหนาในระดับ tier ของมันนะ tier หก tier เจ็ดเนี่ยยิงกันยากเลยสำหรับคันนี้นะครับ หนาเลยทีเดียวนะครับ หนาใช้ได้แล้วปืนคมมากนะปืนคมจริงๆนะครับ แต่ว่า ลายที่คุณเห็นนี่เป็นลาย ที ดี นะ ก็เห็นหัวของ อี บี อาร์ Hot ครับซัดเข้าไป สองร้อยเก้า นะครับ ลายตรงนี้มันก็จะเลอะเทอะนิดหนึ่งนะครับ <laughs> มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเนี่ย ศูนย์ต่อสามครับสกอร์ตอนนี้ครับ โดนนำอยู่นะฮะแหมเปิดมาถึงโดนนำเลยนะครับ โดน โดนฝั่งกันฐานนี่เขาบุกนะเออฝั่งกันฐานเขาไม่กันนะเขาบุก เขาบุกขึ้นมาเราจริงๆเราบุกขึ้นมาที่ที่ในเมืองนี่แหละแล้วก็เขาก็กันอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้เห็นไทยหกสี่ครับซัดเข้าไปสองร้อยสี่สิบเจ็ดครับ แล้วก็หายตัวไปครับระยะการมองคันนี้ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับมองค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ว่าเพื่อนนี่โดนแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะสะบักสะบอมอยู่นะ เลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วเพื่อนยังนิ่งอยู่เลยนะครับคือแบบน่ะจะขยับทีนึงก็โดนทีนึงนะ เทลคุงเอาไงดีครับทางขวามีเชอร์ชิลเจ็ดพยายามจะ เข้ามาล้วงเหมือนกันนะฮะแล้วก็จอนก็โดนโอ้โหไถหกสี่ก็ยิงเข้ามาครับลูกทองร้อยยี่สิบครับ โดนเข้ามาร้อยยี่สิบแล้วมองไม่เห็นด้วยนะครับ เทลคุงก็ไม่อยากจะออกไปแล้วตอนนี้พลรถครับพลบรรจุครับเหลืองครับ ชุดซ่อมก็ cooldown อยู่แล้วก็เห็น track ของเชอร์ชิลเจ็ดโผล่มาซัดเข้าไปสองร้อยห้าสิบหกครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ติดแงกอยู่ตรงนี้ครับจะออกก็ออกไม่ได้จะไปไหนก็ไปไม่ได้ครับสกอร์สามต่อเจ็ดครับบุกไปบุกมากลายเป็นว่าโดนเขา def def ดีอยู่นะฮะ เจาะยากเจาะยากนะฮะ จอนก็ยิงเข้ามาตรงนี้เห็นอยู่แวบๆนะฮะสำหรับไทยเอ่อ เค วี นะแต่ยิงเข้าไปรีบยิงไปนิดหนึ่งนะครับยิงไม่โดนนะครับ โยกกันไปโยกกันมาครับตรงนี้ครับเชอร์ชิลเจ็ดครับ สรุปว่าเทลคุง เหมือนจะไปนะไปไปมาเต็มตัวแล้วนะออกมา ครึ่งคันแล้วก็ถอยออกมานะครับ ไปไม่สุดนะครับ มีคนทักไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เชอร์ชิลเจ็ดมาแล้วครับหนึ่งนัดเข้าไปกับเชอร์ชิลเจ็ดครับแล้วก็บล็อกได้ทั้งเชอร์ชิลเจ็ดแล้วก็ทั้ง วี ซี สี่สิบสี่ ด้วยนะครับ วี ซี สี่สิบสี่ ครับ แล้วก็มีคันหนึ่งเป็น วี เค สามศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ สามศูนย์ศูนย์สอง เอ็ม ครับ คือเทลคุงไม่ต้องทำอะไรเยอะครับแค่ออกไป angle ก็ใช้ได้แล้วฮะเพราะมันค่อนข้างหนาแต่ตอนนี้ถอยตูดออกมาแล้วก็ซัดแหมติดเสาครับพยายามจะซัด King Tiger อยู่นะครับ ยังเล็งไม่ดีพอนะครับแล้วก็มี วี ซี สี่สี่ ครับซัดเข้ามาได้แค่ track เหลืองๆอ้าว track ขาดเหมือนกันนะ track ขาดเหมือนกันแล้วก็สวนกลับไปครับ ยิงเข้าไปนัดเมื่อกี้แล้วก็ snap นัดนี้ครับเชอร์ชิลเจ็ดเก็บไปหนึ่งคันครับ แต่ตอนนี้สกอร์ สี่ต่อสิบ ครับ สี่ต่อสิบเอ็ด แล้วด้วยนะครับ ตรงนี้เห็นเป็น เค วี สาม ซัดเข้าไปเต็มๆครับ สองร้อยสี่ อีกนัดเดียวไปแน่นอนสำหรับ เค วี สาม แล้วก็นิ่งๆ แล้วก็เรียบร้อยครับ เก็บไปเป็น สอง คิว บล็อก King Tiger ได้ด้วย มีทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ เข้ามาขนาบกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ เห็น track แล้วซัดเข้าไปเต็มๆครับ สองร้อยยี่สิบแปด ครับ แล้วก็บล็อกได้ด้วย แล้วก็ วี ซี สี่สี่ นี่เขาจะแบบพยายามล้วงแต่ว่าเอา King Tiger ก่อนครับ เก็บไปเป็น สาม คิว ตรงนี้ครับ แล้วก็ วี ซี สี่สี่ พยายามจะอ้อมมาครับ แล้วก็หันหน้ามาทั้งคู่เลยนะ ทั้งเราทั้งเพื่อนเลยนี่ รุม วี ซี สี่สี่ ครับ แต่เพื่อนใกล้ตายแล้วนะฮะ แล้วก็ save เพื่อนไว้ แหม ได้แค่ track เท่านั้น ได้แค่ track เท่านั้นนะ ตอนนี้สรุปว่าตอนนี้เหลือเทลคุงกับเพื่อนสองคนในทีม และอีกฝั่งหนึ่งเหลือเจ็ดคันนะฮะ ตรงนี้มีสโกด้า ที ยี่สิบห้า วิ่งโถมเข้ามานะครับ แล้วก็ไกลๆเป็นใช้หกสี่ตรงนี้ครับ นิ่งๆ ซัดเข้าไป สองร้อยหกสิบสี่ ครับ สโกด้าพยายามจะล้วงครับ พยายามจะอ้อมมามี ดับเบิลยู แซด หนึ่งสามหนึ่ง ยิงเข้ามาด้วยยังบล็อกได้อยู่ สโกด้าโดนเข้ามา เก้าสิบห้า เท่านั้นครับ สโกด้าหมดแล้วใช่ไหม ก็ซัดเต็มตูดเข้าไป สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ เอาหน้าหนาๆรับเข้าไปครับ เพื่อนยังรอดอยู่นะ เพื่อนยังพยายามโยกรอดอยู่นะ แล้วก็ ดับเบิลยู แซด ตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห โดนเหมือนมาเหมือนกันนะ โดนมา สองร้อยสามสิบแปด นะ หนักๆเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ชิลิครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห เคลียร์กันแบบมารุมมาตุ้มตรงนี้ครับ สองคนแล้วที่ปาฏิหาริย์คือเพื่อนยังรอดนะ เออ แม่เพื่อนนี่อึดจริงๆ อึดด้วยใจครับ อึดได้ใจจริงๆ โอ้ เวฟนี้หนักๆครับ มารุมมาตุ้มจริงๆครับ เหลืออีกสามคันเท่านั้นครับ เค วี สอง แล้วก็ เอ็ม สิบสอง แล้วก็ เอ็ม สี่สิบสี่ เค วี สอง หนึ่งคัน แล้วก็จอนอีกสองคันนะครับ ซึ่ง เค วี สอง last spot อยู่ เอ หนึ่ง เลยนะ ไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรตรงนั้น แล้วเหลือจอนสองคันนะครับ ซึ่งคนที่น่าจะไม่รอดมีโอกาสที่จะตายมากที่สุดก็คือเพื่อนนี่แหละ เหลือเลือดอยู่แค่ร้อยสามนะฮะ ร้อยสามเท่านั้น ส่วนเทลคุงนี่ยังเหลืออยู่สี่ร้อยกว่าๆก็ยังโอเคครับ โยกกันไปโยกกันมานะ เอาหน้ารับนะ โอ้โห หลังชน เรียกว่าหลังชนกันเลยนะครับ หลังพิงฝา ต้อง ต้องชื่นชมเพื่อนด้วยนะ เออ แล้วรถก็ค่อนข้างจะหนา โดนลุมเข้ามาขนาดนี้ก็ยังเอา เอาอยู่นะครับ ยังเอาอยู่ อ้าว ตัดสินใจครับ สองคนนี้แคปครับ ช่วยกันแคปครับ ช่วยกัน cap ครับคือไม่บุกนะฮะไม่บุกครับเพราะว่าเสี่ยงนะเสี่ยงมากๆนะครับสามคัน เอาแบบ safe safe นะครับ อยากได้ต้องวิ่งเข้ามานะครับแต่ว่า ก็ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบวิแล้วเอ้าจอนมาแล้วครับหนึ่งนัดครับ จากขวามือครับ สุ่มเข้ามานะครับ เหลืออีกแปดวิเท่านั้นเจ็ดวิหกวิแล้วก็มาแล้วครับ เอ็ม สี่สิบสี่ ครับล็อกเป้าหันมายิง เรียบร้อยครับเก็บไปแล้วก็ cap สำเร็จครับโอ้สรุปว่า เค วี สอง น่าจะไปสไนอยู่ด้านหลังหรือ เอ เอฟ เค มากกว่านะฮะ ก็เรียบร้อยกันไปสำหรับเกมนี้นะครับเทลคุงทีวีนะก็ได้ M มานะครับหรือว่า เอ Tanker นะครับได้ Brother in Arm หรือว่าพี่น้องร่วมรบนะครับแล้วก็ High Caliber แล้วก็ Top Gun นะครับยิงไปทั้งหมด หลายคันเหมือนกันนะครับรายชื่อตรงนี้นะครับได้เงินมาทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่าๆนะครับค่าประสบการณ์ ห้าพันหกร้อยสี่สิบสี่ ยิงไปทั้งหมด สามพันห้าร้อยเก้าสิบหก นะครับเจ็ด kill แล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันหกร้อย กับหนึ่งนะครับส่วนเพื่อนก็ตามมาติดๆเลยนะครับก็ ทำสถิติใช้ได้ทำคะแนนตรงนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดเข้าเป้า ยี่สิบเอ็ด เจาะเกราะ สิบแปด นะครับ damage รวม สามพันห้าร้อย นะครับบล็อกไปถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็มี assist อีก หกร้อยสิบเก้า นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป สี่พันเก้าร้อย ค่ากระสุน สามหมื่นห้าพัน แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก สองหมื่นหกพัน นะครับก็หักเยอะพอสมควรสำหรับยุทธปัจจัยนะครับเพราะว่าเอาอาหารมาด้วยนะฮะก็เหลือเงินมาใช้อยู่นะครับเยอะเหมือนกันนะแสนสองเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นรถพรีเมียมนะครับเก็บตังค์ได้แล้วก็ทำคะแนนในเกมนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็เพื่อนก็เล่นได้ดีเหมือนกันนะก็ต้องชมทั้งคู่เลยนะครับช่วยกันแบกนะครับก็เป็นเกมที่สนุกดีเหมือนกันนะสองแรงแข่งขันช่วยกันหันหันหลังชนเลยนะหันหลังพิงฝาแล้วก็ช่วยกันเดฟกันโอเคมากๆช่วยกันเอาตัวรอดนะอย่าเรียกว่าเดฟเลยนะช่วยกันเอาตัวรอดจนแคปชนะมาได้นะก็สนุกดีเหมือนกันขอบคุณเทลคุงทีวีด้วยสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ